ก๋วยเตี๋ยวต้มยำเส้นปลาครับน่ากินน่ากิน ทุกคนครับวันนี้แม็กก็อยู่ที่นายตี๋ฮะลูกชิ้นปลากาย3รสทอดมันปลากายทอดร้อนๆแบบนี้เลยครับ อยู่ที่นครสวรรค์ครับ แล้วดูบรรยากาศภายในร้านกันครับ แล้วเมนูเขาก็ราคาไม่แพงเลยฮะ แล้วก็นี่ครับ เดี๋ยวเราสั่งของกินเล่นมาก็มีทอดมันก๋วยเน็ก แล้วก็มีเบื้องยวนครับ ทุกคนเดี๋ยวเรามาชิมก๋วยเน็กก่อนฮะ มันก็จะเป็นหมูมีแห้วหุยอร่อยจริงๆฮะทุกคนแล้วแบบ ชิ้นกำลังพอดีคำเลยส่วนทอดมันปลากายนะฮะก็เด้งดึบหนึบเลยฮะอร่อยครับ แล้วก็มาแล้วฮะอันนี้ของเราฮะเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำเส้นปลาอันดับแรกนะครับ เดี๋ยวเรามาชิมน้ำมันก่อนน้ำก็โอ้โหเปรี้ยวๆเผ็ดๆนะครับ ใช้ได้ไม่ต้องปรุงเลยฮะ แล้วก็นี่ครับ ตัวทีเด็ดอยู่ตรงนี้เส้นปลาครับทุกคนโอ้โหเป็นเส้นที่ทำมาจากปลาอันนี้ก็อร่อยเด้งๆหนึบๆดีจังเลยครับ แล้วก็ต้องบอกว่านี่อีลูกชิ้นเม็ดเล็ก ๆ ของเขาแบบนี้ลูกชิ้นปลาฮะโอ้โหโคตรอร่อยเลยทุกคนถูกใจถูกใจ แล้วก็ต่อไปเลยครับ อันนี้เป็นปอเปียะกุ้งฮะก็มาเป็นชิ้นๆแบบนี้ฮะห่อมาแล้วเดี๋ยวเรามากินกันต่อเลยฮะอันนี้ก็พอใช้ได้ครับ ไม่ได้หวือหวาอะไรมาก แล้วก็ถัดไปครับจะเป็นเบื้องยวนฮะอันนี้ก็ตั้งขายอยู่ข้างหน้าเราก็สั่งเข้ามากินในร้านได้เลยฮะแล้วดูไส้แน่น ๆ แบบนี้ครับโอ้ก็ข้างนอกก็จะกรอบๆไส้ข้างในก็จะหวานๆเค็มๆมาทุกคนแล้วก็ต่อด้วยเกี๊ยวซ่าเลยครับ เราสั่งเป็นชุดเล็กมานะครับ ก็จิ้มน้ำจิ้มแบบนี้แล้วก็ตรงดิ่งเข้าปากเลยสำหรับเกี๊ยวซ่าก็อร่อยฮะพอใช้ได้ครับทุกคน แล้วก็วนกลับมาที่ก๋วยเตี๋ยวฮะไอ้ลูกชิ้นปลาอันนี้ทุกคนเฮ้ยมันอร่อยจริง ๆ ครับ คือต้องบอกว่าร้านนี้ตอนแรกอะเราเป็นคนไม่ชอบกินก๋วยเตี๋ยวปลานะทุกคน แต่ว่าแม่บอกว่าขอแวะร้านนี้ให้ได้เลยนะร้านนี้มันเด็ดจริงๆเราก็เลยต้องแวะฮะแล้วยังไม่อิ่มครับก็มาต่อที่เกี๊ยวอีกชามหนึ่งครับ โหวันนี้ต้องบอกว่ากินกันฟินๆสั่งกันเต็มโต๊ะจุกๆนี่รวบกันเต็มๆช้อนนี่มีหมูเด้งด้วยทุกคนครับ เต็มช้อนแล้วก็ตรงเข้าปากโหมื้อนี้อิ่มแบบไม่หนักมากครับสบายสบายฮะเหลือแต่จานเปล่าว่างทั้งโต๊ะเลยครับ ทุกคนแล้วก็นี่ครับค่าเสียหาย